ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ตื่นมาฟ้าสว่างวันนี้แดดไม่แจ่มไม่จ้าค่ะมันเป็นฤดูฝนค่ะมันมีแต่ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะสองสามวันมานี้ค่ะ คุณแม่มีของสวยงามฝากเหมือนเดิมค่ะผ้าไหมของคุณแม่คุณแม่ก็ขายผ้าไหมตลอดนะคะแต่บางคลิปคุณแม่เอาเพจของพวกของใช้ภายในบ้านเป็นตะกร้ามาขายด้วยค่ะคุณแม่มีนะคะมีตะกร้าก็มีอยู่ค่ะ อันนี้ค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะลายดอกมะเขือปากกาต๊อบนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าลายดอกมะเขือปากกาต๊อบค่ะสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะวันนี้ราคาโปรโมชั่น หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะราคาโปรโมชั่นนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรมาตรฐานของผืนผ้าค่ะค่ะยาวสองกว้างหนึ่งนะคะไหมบ้านทางพุ่งค่ะไหมเส้นยืนเป็นไหมจุนค่ะไหมจุนกับไหมบ้านบวกกันเป็นไหมน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะไม่มีไหมปลอมนะคะ ค่ะคุณแม่ไม่เคยเห็นไหมปลอมค่ะไหมจุนก็กลุ่มแม่บ้านนี่แหละเขาเลี้ยงเหมือนกันจ้า เลี้ยงเป็นตัวหม่อนตัวไหมแล้วก็ ส่งเท่าแก่จุนโรงงานจุนสาวไหมค่ะเท่าแก่จุนค่ะเขาก็เลยเรียกว่าไหมจุนค่ะเขาจะเอาชื่อของเท่าแก่เลยนะคะเรียกเป็น ไหมจุนค่ะ อันนี้ก็เป็นลายค่ะลายสวยนะคะเขาก็จะเก็บตกจากผืนนั้นมาใส่ผืนนี้ค่ะช่วงกลางก็เป็นลายโฮนนะคะข้างบนเป็นลายนาคน้อยค่ะช่วงกลางไอ ค่ะข้างบนเป็นลายนาคน้อยค่ะช่วงล่างก็เป็นลายนาคน้อยค่ะค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นค่ะเขาไอสลับสับกันนะคะ ค่ะช่วงกลางนี่ค่ะตรงนี้เป็นไอเป็นลายค่ะเป็นลายโฮนประยุกต์ค่ะ ค่ะข้างบนตรงนี้เป็นลายนาคน้อยค่ะค่ะนี่ค่ะลายนาคน้อยนะคะนี่ค่ะสวยงามมากค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะมีแต่คำว่าสวยนะคะ ค่ะใกล้จะออกพรรษาแล้วค่ะมองหาผ้าไหมสวยๆนะคะ ค่ะใส่ออกบุญออกงานค่ะผ้าไหมสวยๆใส่ออกบุญออกงานค่ะราคาอยู่ที่ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทรอบโปรโมชั่นนะคะวันนี้นะคะคุณแม่โปรโมชั่นแล้วค่ะค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะนี่ก็ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทรอบโปรโมชั่นค่ะผ้าสามตะกอทอมือค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่ให้จืดจางค่ะ ค่ะดูสวยหรูดูเด่นมากค่ะจากแต่ละผืนนี่ก็สวยหรูดูเด่นนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทรอบโปรโมชั่นค่ะค่ะราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับต่อทางไลน์ทุกท่านนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอนะคะ สามตะกอทอมือค่ะบางท่านถามมาบอกว่า ทอเครื่องใช่ไหมคุณแม่ เพิ่นบ่มีเงินซื้อเครื่องทอดอกค่ะกลุ่มแม่บ้านเป็นแม่บ้านเฮ็ดบ้าน แล้วจากภารกิจการงานทำไรทำนางสิเพิ่นกะทอผ้าจ้ะเพิ่นกะทอกีมือหั่นนี่แหละบ้านไผบ้านมันจ้ะ ค่ะถ้าเป็นไอ้ทอเครื่องค่ะเพิ่นต้องเป็นโรงงานค่ะ ค่ะบ่มีผ้าใบไอ้ไม้บันไดสิทอเครื่องดอกจ้ะมีแต่ ส่วนมากก็เป็นจี้กระตุกค่ะก็กลายเป็นงานฝีมือ handmade คือกันเลยค่ะจี้กระตุกค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะค่ะนี่ก็เรียกว่าไอ้สามตะกอทอมือเหมือนกันค่ะจีกระตุกก็ทอมือเหมือนกันค่ะมีแต่งาน handmade ทั้งนั้นค่ะมีแต่เอามือสอดกระสวยชึกแล้วก็ชึบชึบชึบค่ะเพิ่นสิเฮ็ดจังซี่อยู่จ้ะคุณแม่ก็ไปเห็นอยู่ค่ะคุณแม่ไปได้ถ่ายคลิปมาให้เบิ่ง ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะรอบโปรโมชั่นนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ จ้ามักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นมากค่ะอันนี้ขอค่ะ ค่ะเป็นหมี่ขอนะคะขอก้นหอยล้อมดอกลาวดีค่ะพื้นผ้าเป็นออกเป็นสีน้ำตาลนะคะเชิงล่างก็ ก็เชิงไอเชิงริ้วตีนโยงค่ะค่ะก็ทำได้สวยงามมากค่ะเชิงริ้วตีนโยงค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะเชิงริ้วตีนโยงเนี่ยค่ะ ค่ะหนึ่งพัน ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะรอบโปรโมชั่นนะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับกรอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด็ดโดดเด่นทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทเป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะลายนี้สวยงามมากค่ะคุณแม่ชอบมากเลยค่ะลายแบบนี้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะเป็นลายดอกมะลิค่ะลายเก่าลายโบราณนะคะพื้นผ้าเป็นสีแดงค่ะลายดอกมะลิค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทรอบโปรโมชั่นค่ะสวยหรูดูเด่นมากค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะเป็นลายดอกมะลินะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะสามตะกอความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรมาตรฐานของผืนผ้าค่ะ ค่ะยาวสองกว้างหนึ่งนะคะเป็นมาตรฐานของผืนผ้าค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะลายดอกมะลินะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ อันนี้ก็ลายขอเจ้าค่ะสนใจโทรทักคุณแม่เข้ามานะคะ ค่ะก็สวยค่ะเชิงล่างเชิงบนก็บริวารช้างน้อยตามมาค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะเป็นรอบโปรโมชั่นนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะเป็นลายขอเจ้านะคะผืนผ้าเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะสวยค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะยาวสองกว้างหนึ่งนะคะสนใจผืนไหนโทรทักคุณแม่เข้ามานะคะ ค่ะวันนี้คุณแม่มีรอบโปรโมชั่นนะคะ พันหก นะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะลายนี้เป็นลายดอกกระเจียวนะคะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะลายดอกกระเจียวค่ะงามค่ะ ช่วงนี้ดอกกระเจียวบานค่ะนี่ก็สวยมากค่ะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทรอบโปรโมชั่นนะคะ ค่ะวันนี้รอบโปรโมชั่นค่ะ ค่ะดอกกระเจียวนะคะพื้นผ้าเป็นสีแดงเลือดหมูค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะลายดอกกระเจียวค่ะสวยงามมากค่ะ นี่ก็ลายดอกชบานะคะ ค่ะสวยค่ะเป็นลายดอกชบาค่ะสวยงามมากค่ะเลือดหรูดูเด่นนะคะค่ะมีแต่ผืนสวยๆค่ะ เอาไปฝากเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะคะราคานี้พอเอื้อมมือถึงนะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทเนี่ยค่ะพอเอื้อมมือถึงค่ะ ค่ะลายดอกชบากับดอกแก้วค่ะเป็นเขาผสมกันนะคะสวยมากค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะสนใจโทรทักคุณแม่ได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะคุณแม่โปรโมชั่นนะคะวันนี้นะคะคุณแม่โปรโมชั่นค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยงามทุกผืนค่ะ ค่ะงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นลายร้อยดาวค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะร้อยดาวค่ะเป็นลายร้อยดาวค่ะยอดฮิตติดอันดับมาตลอดนะคะร้อยดาวนี่ค่ะ รอบโปรโมชั่นค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะเจอจรัสอยู่บนท้องฟ้ามาแจ่มจ้าในมัดหมี่ผ้าถุงลายผ้าถุงนะคะค่ะคือร้อยดาวค่ะ ค่ะสนใจโทรทักคุณแม่เข้ามาได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะลายร้อยดาวค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะร้อยดาวนะคะ ค่ะยอดฮิตติดอันดับมาตลอดค่ะลายร้อยดาวค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะรอบโปรโมชั่นค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนเจ็บไอแจ่มทุกผืนนะคะ ค่ะแจ่มทุกผืนค่ะตอนนี้ก็เป็นดอกมะเขือค่ะ ค่ะลายดอกมะเขือปากกาต๊อบคุณแม่ได้คนเดียวนี่แหละเขมรค่ะปากกาต๊อบคือดอกมะเขือค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะลายเก่าลายโบราณนะคะ ค่ะเป็นลายดอกแก้วเหมือนกันค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะเชิงล่างเชิงบนก็เป็นลายบายสีเสริมทรัพย์เสริมบารมีเสริมมงคลให้กับตัวท่านค่ะลายบายสีนี่ค่ะ ท่านจะทำสิ่งมงคลทุกอย่างนะคะ ค่ะทำมงคลค่ะงานมงคลค่ะต้องมีบายสีค่ะกับไหว้เทวดาฟ้าเจ้าค่ะคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ค่ะก็นี้ก็คือว่ามาอยู่ในผืนผ้าก็มีแต่ลายมงคลทั้งนั้นค่ะเสริมทรัพย์เสริมบารมีเสริมมงคลให้กับตัวท่านค่ะราคาอยู่ที่วันนี้โปรโมชั่น หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ผืนนี้ ก็เป็นลายค่ะเหมือนลายพญานาคนะคะ ลายพญานาคอุ้มทรัพย์ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะพญานาคอุ้มทรัพย์นะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทรอบโปรโมชั่นนะคะวันนี้นะคะ ขออุ้มทรัพย์ค่ะพญานาคอุ้มทรัพย์ค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางนะคะเขาเรียกว่าลายขออุ้มทรัพย์ค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ น้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทรอบโปรโมชั่นค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ
ก็แบบนั้นก็ดี
ค่ะพื้นผ้าเป็นสีฟ้าค่ะไอ้สีฟ้าใสนะคะค่ะสวยค่ะลายก็คือ ค่ะดาวล้อม ดาวล้อมจี้เพชรค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ผืนผ้าเป็นสีฟ้าใสค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทรอบโปรโมชั่นนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์นะคะ ค่ะท่านไหนยังไม่ได้ add ไลน์กันกับคุณแม่นะคะ ให้ลูกให้หลาน add ไลน์ให้นะคะ ค่ะลูกหลานของเรามีนะคะ ให้ลูกให้หลาน add ไลน์ให้ค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพาคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ